สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำกากหมูเจียวค่ะ เอาไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวหรือเอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะทำเป็นกระเทียมเจียวกากหมูนะคะ ใส่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ค่ะ หรือจะทำเป็นน้ำพริกกากหมูค่ะ ค่ะ ก็จะมีมันแข็งติดหนังนะคะ น้ำส้มสายชู เกลือป่นค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นนำหนังหมูมาล้างค่ะ เกลือค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นน้ำส้มค่ะ ขยำค่ะ ขูดขนออกให้เกลี้ยงนะคะ เวลานำไปทำกากหมูเราจะได้ไม่คาวนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะล้างสัก 2-3 น้ำค่ะ ค่ะ เราจะล้างน้ำเปล่าสัก 2-3 น้ำนะคะ ค่ะ นี่ก็ครบ3น้ำแล้วนะคะ เราล้างมา3น้ำนะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ นำขึ้นค่ะ นำไปหั่นค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำหนังหมูมาหั่นค่ะ หั่นให้เป็นเส้นๆก่อนนะคะ ให้เป็นเส้นๆแบบนี้ก่อน ค่ะ จากนั้นเราจะหั่นเป็นเต๋าค่ะ เราจะหั่นเป็นเต๋าแบบนี้ค่ะ ทำได้หลายหลายเมนูนะคะ ถ้าหั่นเป็นเต๋าแบบนี้นะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ หนังหมูลงไปเจียวเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะ จากนั้นเป็นน้ำส้มค่ะ กันไม่ให้เขากระเด็นนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกโป๊ะปะโป๊ะปะ น้ำเปล่าค่ะ ช่วงนี้ให้เราใช้ไฟแรงได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะคนเป็นระยะระยะนะคะ ค่ะ รอให้เขา เดือดค่ะ ค่ะ พอน้ำแห้งแล้วนะคะ ให้เราเบาไฟลงค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการเจียวนะคะ จะได้ไม่แตกกระเด็นนะคะ ค่ะ เบาไฟค่ะ ค่ะ เราก็จะคนเป็นระยะระยะค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะไม่กระเด็นเลยค่ะ น้ำมันออกมาเยอะมากเลย เอาน้ำมันไว้ใช้ทำกับข้าวนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่กระเด็นออกข้างนอกเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะเจียวไปจนกว่าเขาจะ ออกสีน้ำตาลนะคะ ค่ะ พอเขาได้สีเหลืองแบบนี้นะคะ สีเหลืองเข้มแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ เราจะแช่เอาไว้ในน้ำมันนี้จนกว่าจะเย็นสนิทนะคะ ค่ะ จากนั้นปิดแก๊สแช่ไว้ในน้ำมันค่ะ จนกว่าจะเย็นค่ะ ค่ะ นี่ก็เย็นสนิทดีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะเทน้ำมันออกค่ะ น้ำมันหมูนี่เอาไว้ทำกับข้าวนะคะ เนี่ยใสดีมากเลย เอาไว้ทำกับข้าวค่ะ เราจะใช้น้ำมันปาล์มทอดนะคะ น้ำมันปาล์มจะทำให้กรอบนานกว่านะคะ จะกรอบกว่าน้ำมันหมูนะคะ ส่วนน้ำมันหมูจะเอาไว้ทำกับข้าวค่ะ ค่ะ จากนั้นเทน้ำมันออกค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันปาล์มลงไปค่ะ จะแบ่งทอดก็ได้นะคะ หรือว่าจะทอดทีเดียวเลยก็ได้ จุดเตาค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะทอดทั้งหมดทีเดียวเลยนะคะ เราจะทอดทีเดียวเลย ค่ะ จากนั้นรอให้น้ำมันร้อนค่ะ ค่ะ นี่เขาก็เริ่มพองขึ้นมาแล้วนะคะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะพองขึ้นมา เนี่ยเริ่มพองแล้ว ค่ะ นี่เขาก็พองได้แค่นี้นะคะ เราก็จะพอแค่นี้เลยค่ะ พองกรอบดีแล้วนะคะ จากนั้นนำขึ้นค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะทอดใบมะกรูดค่ะ ทอดไม่นานค่ะ พอเขากรอบแล้วก็จะนำขึ้นเลยค่ะ ค่ะ กรอบดีแล้วนำขึ้นค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะทอดพริกค่ะ เราจะทำน้ำพริกกากหมูนะคะ ค่ะ ทอดไม่นานค่ะ นำขึ้นเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะมาทำน้ำพริกเลยค่ะ เราใช้กระเทียมของไร่ทิพย์นะคะ เลือกเอาที่สดใหม่นะคะ ค่ะ จากนั้นเป็นหอมเจียวค่ะ ของไร่ทิพย์เหมือนกันค่ะ เลือกเอาที่สดใหม่ค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นน้ำตาลค่ะ พริกป่นค่ะ หรือใครสะดวกจะทอดเองก็ได้นะคะ กระเทียมเจียวเองก็ได้ค่ะ นี่คือรสดีค่ะ เกลือป่น คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พริกป่นใส่ตามชอบเลยนะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่กากหมูที่เราเจียวไว้นะคะ กรอบมากค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่ใบมะกรูดแล้วก็พริกทอดค่ะ ใส่ตามชอบเลยค่ะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ ทำง่ายมากเลย เรียบร้อยดีค่ะ เรียบร้อยค่ะ